ตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านวราวุธ ศิลปอาชานะครับได้เปิด ครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่า
คุณดาวนะครับ แล้วก็คุณนนท์ด้วยนะครับ วันนี้แฟนสบายเลย วันนี้พวกเราชาวพม.ต้องขอขอบคุณนะครับทาง KPN Music Academy นะครับที่ได้มามอบสิ่งดีๆให้กับลูกๆของพวกเราชาวพม.เขาบอกว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก และผมเชื่อว่าการทำกิจกรรมเช่นอย่างวันนี้จะปลูกฝังสิ่งที่ดีๆให้กับลูกๆที่นั่งอยู่ที่นี่ และเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับอีกหลายๆองค์กรในการที่จะทำปลูกฝังค่านิยม ปลูกฝังเรียกว่าสุนทรียภาพนะครับแห่งศาสตร์และศิลป์ของดนตรีนั้นให้กับเด็กๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งอาจจะจับต้องไม่ได้ด้วยสายตาหรือการกระทำแต่ว่าลึกๆลงไปแล้วภายในจิตใต้สำนึกมันจะหล่อหลอมให้ลูกๆทุกคนนั้นเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีทั้ง character และ personality ที่เป็นคุณประโยชน์ให้กับสังคมไทย ดนตรีนั้นสามารถช่วยได้หลายอย่าง ช่วยให้บรรเทาความโศก ช่วยให้มีความสุขนะครับ และช่วยให้ที่สำคัญตอนเด็กๆยังไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับผู้สูงอายุก็จะช่วยให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายกระฉับกระเฉงขึ้น ดังนั้นตัวโน้ตทั้งหลายที่ได้เรียบเรียงกันออกมาต้องขอบคุณทั้งวิทยากรนะครับ แล้วก็ทีมงานของ KPN นะครับ ตัวโน้ตทั้งหลายเมื่อนำมาเรียบเรียงกันแล้ว มันจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับลูกๆนะครับ ของที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพม.แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสิ่งเหล่านี้จะได้รับการสานต่อ แล้วก็จะได้รับการขยายนะครับ ออกไปในวงกว้าง เพราะว่าวันนี้จำนวนเด็กแรกเกิดหรือว่าปริมาณเยาวชนเด็กและเยาวชนของประเทศไทยนั้น มันจะน้อยลงน้อยลงไปทุกวันทุกวัน ดังนั้นที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่ายากดีมีจน หรือเป็นเด็กและเยาวชนในกลุ่มใด แต่ถ้าหากว่านับว่าเป็นเด็กและเยาวชนนั้นทุกคนครับ วันนี้ที่จะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศ เพราะอีกไม่เกิน 10-15 ปีจากนี้ไป ประเทศไทยของเรานั้นจะขาดแคลนกำลังงานกำลังคนอย่างมหาศาล เราต้องการคนที่มีคุณภาพ เราต้องการคนที่มี ความสามารถมาช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทย ดังนั้นลูกๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนครับล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งในความหวังที่สำคัญ และการที่จะให้ความหวังของพวกเรานั้นเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรที่สำคัญได้ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางคุณนพและคุณดาวครอบครัวนรงเดชนะครับ แล้วก็น้องดลด้วยที่ได้มีจิตกุศลมามอบสิ่งดีๆให้กับลูกๆหลานๆในวันนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าความร่วมมือระหว่าง KPN Music Academy กับกระทรวงพม.ของเรานั้นจะไม่หยุดยั้งเพียงแค่กับเด็กนะครับ เรายังมีผู้สูงอายุและคนพิการอยู่อีกนะเพื่อนนะ ครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ พวกเราก็ขอขอบคุณทางคุณนพนะครับ และคุณดาวและลูกดลนะครับ และครอบครัวนรงเดชอีกครั้งหนึ่งที่ได้มามอบสิ่งดีๆครับให้กับพวกเราชาวพม.ครับ ขอบคุณครับ
แน่นอนครับว่าเป็นของที่ตอบแทนนะครับคำขอบคุณนะครับผู้บริหารใจดีจากหน่วยงานภายนอกนะครับที่ได้เข้ามาร่วมนะครับภายในกระทรวงและก็สื่อมวลชนจากภายนอกกระทรวงนะครับมาร่วมนะครับทำข่าวตรีบำบัดนะครับ
หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็นสบายยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาเข้าในตาเรา คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเพียงหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ เพราะกลัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาเข้าในตาเรา คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาว และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ส่งยัง เธอไม่อินกับผู้ชายแพ้ควาย
แก่มากเลย
ที่ไม่มีเธอ โลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทำหัวใจสลาย ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มีความหมาย จะทำเช่นไร เมื่อรักตายไปแล้ว แล้วก็เอาย่ำย่ำแล้วขึ้น แล้วก็ย่ำย่ำย่ำแล้วก็ย่ำย่ำย่ำจับพาราชูทนะจับพาราชูท แล้วก็เอาไปข้างบนชูมือขึ้น
วันนี้นะครับทางกระทรวงพม.นะครับโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนต้องขอขอบคุณนะครับทาง KPN Music Academy นะครับโดยคุณนพและคุณดาวดรงเดชนะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับลูกหลานที่อยู่ภายใต้การดูแลของพม.นั้นได้มีกิจกรรมดีๆในการใช้ดนตรีบำบัดนะครับเพื่อปลูกฝังสิ่งดีๆและสร้างค่านิยมดีๆให้กับอนาคตของชาติให้เขาโตขึ้นมาเพื่อเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศไทย ต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆเช่นนี้เป็นเหมือนเพียงแค่การเอาดนตรีมาทำให้ความเพลิดเพลินกับลูกหลานแต่ในเบื้องลึกแล้วมันจะปลูกฝังค่านิยมปลูกฝังสิ่งดีๆทั้ง EQ และ IQ ให้กับลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตและนอกจากกับกลุ่มเด็กๆแล้วนะครับวันนี้เราขอบคุณทาง KPN Music Academy แต่ในขณะเดียวกันในส่วนของกระทรวงพม.เรายังมีการทำกิจกรรมดนตรีบำบัดนะครับให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและกับกลุ่มคนพิการด้วยเช่นกันซึ่งจากนี้ไปครับการทำงานของกระทรวงพม.
เราทำงานกันในเชิงรุกนะครับ เราจะดูแลและป้องกันครับปัญหาต่างๆ โดยการใช้ศาสตร์และก็ศิลป์นะครับ ทั้งดนตรีและศิลปะเข้ามาบำบัดเยียวยาจิตใจ แล้วก็สร้างคุณสมบัติและค่านิยมดีๆ ทั้ง character และ personality ของอนาคตของชาติของลูกหลานคนไทยทุกคนนะครับ
กิจกรรมลักษณะนี้จะเกิดขึ้นในสถานสงเคราะห์อื่นๆอีกไหมคะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราจะได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อย่างเช่น KPN Music Academy คุณนพและคุณดาว ซึ่งที่ผ่านมาได้มีโอกาสทำงานร่วมกันมาหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็หวังครับว่ากิจกรรมดีๆเช่นนี้จะได้รับการต่อยอดนะครับไปยังสถานอื่นๆนะครับ ศูนย์สถานบ้านนิคมที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพม.นะครับ